สวัสดีค่ะ สวัสดี FC FC ใคร ช่องไหนเนี่ย สวัสดี FC โอ๊ตยาวชาแนลนะคะแล้วก็
บ่แม่น
FC น้องไมกี้ชาแนล
บ่แม่นโอ้เจ้าฉัน
ฮะ
บ่แม่นโอ้เจ้าฉันเนี่ยเดตีบี
อะไรอะคะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ วันนี้เราอยู่ที่บ้านอยู่บ้านหลังในพี่น้องเงียบเชียบมากเลยนะคะ คนไปอยู่บ้านสวนกันหมด พี่น้องมื้อนี้จะมาเก็บยอดกันถินนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะเก็บไปทำอะไรเด้อพี่น้องเด้อจะสิเก็บไปกินก็อีหยังเด้อพี่น้องมาดูพร้อม ๆ กันเลยนะจ๊ะ
หนึ่งสองสามมาเลย
ได้มาแล้วพี่น้องได้มาครึ่งหนึ่งแล้วนะคะ ไปไปเก็บอีกไปเก็บอีกค่ะ พี่น้อง เมื่อมากกี้อยากถ่ายคลิปเองเด้อพี่น้องมากกี้เป็นคนเป็นคนถือกล้องใหายเด้อนี่
ใช่
เพิ่นอยากเป็นคนถ่ายให้แม่เป็นคนเว้าเพิ่นว่าเดี๋ยว
แม่กี้เข็นเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันว่าภาพมันจะออกมาส่ำใดเด้อพี่น้องค่ะถ้ามันถ้ามันขาดเครื่องไปขาดหยังไปขอโทษขออภัยเด้อเพราะว่ามือกล้องตัวเล็กมาก ไปกันเลยค่ะ
แมนอยู่ แมนอยู่
แม่นี่หยังคะ
เอามือกล่องตัวเด็กเนาะ
โอ้มือกล้องตัวเล็กเนาะ
โอ้สิไปได้จังไหนเนาะ
อันนี้ไปไม่ได้ค่ะ ไปทางนู้นดีกว่า
ไปไปไป
ไปไหมคะ
แม่แม่กระบังก็เจ้าคักนวดทองก็ได้
โอ้ยแต่จะว่าคำว่ายกกล่องขึ้นง่ายค่ะไม่จะบังจ้ะค่ะ
มันกวนแท้
ฮะ
กวนแท้
เอาก็ร้อนสิคะมันแดดอ่ะ พี่น้อง
ไม่เห็นจักเม็ด
เอาเห็นแม่ไหม
ไม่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 เห็น
เอ๊ะ
เห็นแต่ท้อง
พี่น้อง เก็บ เอาหนูก็ยกกล่องขึ้นตัวเนาะกับมันก็บ่เห็นแม่ตัว
ไม่ใช่
มาค่ะมามา
หนูเหยียบขี้หินเมื่อกี้
เก็บกระ
โอ้ก็มีแค่สีสี
มาค่ะมา
มีแตากับสีเนาะอียะหวนเถอะพี่น้องหวนครับ
บ่เฮ็ด บ่เฮ็ดหยังดอกพี่น้องมีแต่กินกับกินบ่อ้วนอยู่ได้ติ
เบิ่งพ่ออวดแห้งแม่แห้งแห้งอ้วนผุนพ่ออวดกินได้ครับ
โอ้พ่อว่า
บ่กินบ่ป้อนลูกจักเสีย
เออมีแต่กินติบ่ป้อนลูกจักเที่ยพ่อโอดนี่มีแต่กินกับกิน
โอ้ ยมีแต่น้ำบัน
พ่อพื้นพ่อเด้บัดนี้พี่น้องคิดถึงพ่อไหม
ไม่
พ่อโอ๊ตไปไหนนะ
ไม่ หนูไม่คิดถึง
เอ้าทำไมไม่คิดถึง
พ่อเอาโทรศัพท์หนูไป
โอ้ พี่น้องบ่คิดฮอดพ่อญ้อนพ่อเอาโทรศัพท์ไป พ่อเอาโทรศัพท์ไปทำงานไงคะ
พ่อพี่น้องเบิ่งขี้สีกแล้วโอ๊ยสิไปได้จังไหนเนาะบาน
มาค่ะปะ มาค่ะมาพ่อเหรอเด็กไปค่ะ
ไป
กลับบ้านค่ะ อันนี้คือบ้านใครนะ บ้านสวนโอ้ยบ้านบ้านหลัง
บ้านผัว
ไม่ใช่บ้านสวน
มามามา
เดี๋ยวอันนี้กันค่ะ บ้านสีชมพูบ้านหลังนี้แหละที่หนูอยู่ตั้งแต่เด็กๆไงลูก
ใช่
พูดให้ FC ฟังหน่อย
อุ้ยร้อนร้อนจะเข้าไปเนี่ย
นี่แม่เก็บยอดอันนี้กันไงแห้ง
ไก่อีกเครื่องเม็ด
ฮะ
ไก่หนาหนา
อยู่บ้านเฮา
ฮ้อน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 พี่น้อง
อยู่บ้านเรามีทุกอย่างนะคะ อยากอะไรก็ได้กินเด้อพี่น้อง อันนี้เขาเอิ่นผักอีหยังวะ ผักสู้รสบอกพี่น้องแม่นบ่อันนี้เรียก
แม่นแม่นแม่น
ผักอะไรไม่รู้นะคะ อาจจะไปลวกกินกับ อันนั้นเนาะไหนมีเบิดทุกอย่างเบิ่งบักม่วง เห็นบักม่วงบ่
ป้าโถ
เห็นมะม่วงไหมคะ
พี่น้องเบงเอาห้างงอแค่นั้นแม่พุ่น
มะม่วงแบบดกเห็นบ่
ห้างงอแค่นั้น
อู้พี่เบิ่งเนี่ย
แม่แม่แม่ห้างงอแค่นั้นพุ่นพุ่น
โอ้ยไอ้
บินมาไฟแม่เด้อ
FC เบิ่งเนี่ยค่ะ FC เบิ่งเนี่ยบักม่วงโอ้
ป้าโถพี่น้อง
ย
เป็นน้ำแฝกคัก
FC ค่ะ เป็นตาแซ่บบ่ค่ะบักม่วง
ต้นต้นต้นขอนี่ขอนะ
ขอหน่อยค่ะไปค่ะไปไปไป
ไปไปไป ไปต่อพี่น้อง
ไปต่อพี่น้องไปต่อ
เราไปต่อ ไปไฟบัน
เราจะกลับ กลับบ้านสวนไหมคะ
เออเออเออถ่ายคลิปก็แต่ขี่รถไปน้ำตัว
เราจะกลับบ้านสวนแล้วนะคะเราก็จะไปลวกไปซั่วขอบคุณไปเดี๋ยวเราจะไปเฮ็ดเมนูหยังกิน เดี๋ยว FC เดี๋ยวคอยไปติดตามนะคะ ไปกันเลยค่ะ
บ๊ายบาย
ปิดค่ะ
อ๋อก็ตรงไปน้ำตัว
บอค่ะปิดค่ะแล้วพี่น้องไปเก็บกันหินมาแล้วบานนี้กะสิมาเริ่มกินแล้วนะคะ ผู้ใดเป็นผู้สวยผู้ใดแซ่บอะสวยขึ้นโอ๊ย
อ๋อแบบ
ขันว่าขันว่าตากับสิว่าสวยขึ้นหน้าตาอยู่ขันว่าอีเพียนบ่สวย
อ๋ออ๋ออยากไปเผ็ด
เขาเอามือคันคันได้พี่น้องวิธีสวนตัว
คือได้ยินข่าวมาให้จังไหนก่อนมากกี้อย่าไปบังกล้องสิลูก
เอาย่างเขาส่วนเนาะเขาก็ใส่มือตัว
ก็ไม่อยู่ฝั่งกับแม่
คือได้ยินข่าวมาไปสวยให้จังไหนก่อนเทพประแดกพันเยี่ยม
มันมันตอนแรก
ปลาแดกเนี่ย มันมีสองขวดปลาแดกมันหน่อยขวดเลยเทใส่กัน
เออ
ก็ลงมานี่มันสิเขย่ามันเข้ากันอะไร
เออ
ลืมปิดฝา
เห็นตีขึ้นเพราะฟงลงใส่ไปลงขวด
เออ
ลืมปิดฝา
กันแดดจะสีเข้ามาอย่างเธอ
ลืมปิดฝา ก็เขาว่าลืม
นอนหน่อย
เออ
น้องนอนหน่อย
เอางั้นสีเข้ามาอย่างเยอะ
น้องนอนหน่อย
ก็อย่างอาจจะ
มันไม่งั้นมัน
โอ้
บ่อยากเว้าคันว่าลูกปึกก็สิว่าว่า
มัน
อะ
โอ
ลูกสิปึกบ่บ่
้ย
อันนี้เขาเอิดมาอะไรแม่
ลืม ลืมไป
บ่
อันนี้เลยบ่
ลืมเมื่อนั้นเนี่ยมือ
อันนี้ก็ เอินมาแล้วมันบ่
ใจอยู่ของนอนในหาบาท
มือ มือสิบเอ็ด
อืมเดี๋ยว
ถึงเท่าไหร่
พี่อยากว่าเบิ่งใกล้
ขอเดี๋ยวหาบาท
สามสิบสี่สิบ
ๆมาดูใกล้ๆนะคะ
เล่นเบิร์ดทุกอย่าง
มันน่ากินมากเลยค่ะ
มันเผ็ดได้อลูก
เผ็ดมากนะน้องกี้กินเฉยเลยอะ
อืมแบบแซ่บ
สี่แสนสี่เจ็ด
น้องพลอยน้องพลอยกลืน
สี่
หนูบ่เผ็ดบ่
น้ำลายลูก หนูกินได้ยัง
อืมรีบมาข้ามเดียวเรียนไปกินน้ำ
ถอยไปหน่อยลูก FC ไม่เห็นหน้า
อืม
ไม่เห็นหน้าขี้ร้ายของแม่เพน
ซิมคำเดียวเรียนไปกินน้ำลูกข่อยเพชรแห้ง
บอกเผ็ดมันวะอุ้ยแต่มันเลิศอยู่เด้แสบอยู่เด้
น่าเยอะจังบอกเอาเพชรๆด้วยป่ะค่ะ
ติดตามคนจะหอดเก้าพันแล้วคนติดตาม
อืม
พี่กระเทอะคูเครื่องกับคู
อืม
ธรรมดาอยู่ตอนนี้บ่เผ็ดปานไหน
อืม
เบิ่งแม่ก็รู้เฮ็ดอหย่างนี้คือกินข้างเนี่ย
ช่วงช่วง
น้องกี้ยัง
เห็นไหม
เดี๋ยวนะช่วงที่ออกงานตูมเลย
กินได้
ขึ้นปุ๊บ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 
อืมเผ็ดนะลูก
เห็นน้ำแม่เสย
ตัวเรามีแนวไทยเนาะนั่นเนาะ
อืม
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 แซ่บพี่น้องแซ่บ
บ่ได้สัวแม่งนางบอกสวยนาง
แซ่บไปอีแซ่บไปอี
หนูว่าเพชรบ่ลูก
อืม
อร่อยไหมลูก
เฮ็ดอดเอาเนี่ย
อืมกินได้เลยมันก็บอก FC ไม่กินนะลูก
อืม
หันหน้าไปหา FC หน่อย
จักหน่อยแลนได้บ้านถ้าเบิ่งเด้อ
เผ็ดบ่
เรียนทันเนี่ย
เผ็ดบ่อุ้ยแซ่บแบบแซ่บยางแซ่บเด้อพี่น้องเด้อ
พี่หมึกแปลงเด้อลูกเอ้า
ว่าแซ่บจังไดผงชูรสฮอลละซาบาทใส่จนเบิด
บ่ได้แซ่บบ่อ
อืม
เอาบ่
ืมสิบ่โลนหอด
อืมมันจังบ่เผ็ด
อืมพุ่นบ่
อืม
อืม
เพิ่นเฮ็ดกระปุกใหญ่เนาะกระตักเอาตักเอา ตาตาผู้ใดมาเพิ่นว่าซั่น
จะไม่ตัก
ตักใส่ตักใส่บ่
จะไม่ตักเกลือใส่
โลนหอดทั้งลุมหมดแล้วเนาะ
กระปุกน้อยๆนั่นว่าแม่นชูรสว่าซั่น
ขนขาขนขาขนขา
ไปเปลี่ยนใหม่เด้อกระปุกเกลือน่ะ
ไม่ยัง
มันปุกน้อยๆว่ามันปุกชูรสเปิดออกมากำลังสิเทใส่เกือบ
เอาเอาเกลือมาใส่บ่
โอ้มื้อนั้นเฮ็ดยำข้อยใส่เต็มที่เลยล่ะ
ปกติชูรสเขาสิเอากระปุกน้อยๆเนาะยำเฮือน
แต่สัมพ่อมันเข้มเนาะโอ๊ยกูเข้มยำได้มัน
โอ้ยกินจนเบิดแล้วจะเสียมาเคี่ยวน้ำกลน
นัวนัวลึกนัวลึก
แซ่บอยู่ด้วยเนาะ
อืม
อืมเอาพี่น้องแซ่บมาเด้อ
ขาดแบบไง
มากี่ก็บอก FC นะคะ มากี่ค่ะ
เผ็ดได้นั่น
ไม่ได้ FC เลยนะคะ
กินก็หยอดกระถิน
กินแน่แล้วลนใส่หอดคอ
ไปแล้ว
ทะลุหอดกะงอน ข้างสอด
มันเผ็ดมันเผ็ดแห้งบ่ลูกจนออกกระงอนมันบ่
อืม
มันแซ่บอยู่นะ มันเลิศอยู่นะหายงอนกันหรือยังเนาะ
อืม บริษัทเลย
อ่า
อืม
หายงอนกันหรือยังเนาะ
อืม
มา
อ๋อหนู
งานแล้วเอาผมเยอะไว้ไหนเอาผม
อ่า
หืม
แซ่บไปดีพี่น้องมาเด้อมาเด้ออืม
มันดูดน้ำเบิดเนาะที่จริงน้ำอะไรนี่
ไม่ใช่น้ำปลาหวานอะไรบ่
ใส่เหรอเนาะใส่เบิดถุง
เออ
อืมนะยอดอันนี้งามคักบ่เก็บมาแต่เฮียนมาให้บ่กินนะเฮียอะไร
ปลาจุลนบ่
อ่ะ
สวยเลย
อืม
อืม
นี่นะ
อืม
ข้างสอดแล้วคนนึง
อยู่ข้างเงี้ยมันเสียประโยชน์กินอ่าไม่
มันต่างปวงหรือยังไม่น่าอะไร
ยังก่อน
บอก
อืม
เอาตาตาทะเลาะกันกับแฟนหมู่บ้านนี่หายดีแล้วบอก
หายงอนแล้วบ่
เอาทราบบ่
เออ เขาขี่รถมาหาล่ะเขาขี่รถหนีน่ะนะ
อืม
ได้กินข้าวกินน้ำบ่ล่ะลูกเมื่อเงิน
เอาบ่
มีมืออยู่
เอา
เอ้า
เอา
ไว้ถึงตาตาแม่
ตาว่ามีมืออยู่
เอาบ่
ได้ให้กินเองตอนตามีมืออยู่
อืม
ไปถาผู้อื่นเฮ็ดให้
อันนี้
เวสิแพ
อืม
เออไม่กินเนื้อย่างทั่วมา
มันสิบ่แซ่บ
อิ่มเอ๊ะ
ฮะอิ่มเผ็ดไหมล่ะ
บ่เสียบอีหยังสิไปสนใจอะไรก็กินไป
ดูเป็นเพื่อนอยู่เป็นเพื่อนลูก
ถ้าจะไปเก็บเห็ดได้บ่
ให้ไปเก็บ
บอกว่า
ฝนมันตกเลย
บ่หูเด้
เขาปวด
บ่หูเด้
ไปกินให้ปวดเยโส
ฝนมันตกแต่เฮ็ดออก
เห็ดปวกห้ามนี่เกิดแล้วพี่น้องจังนายนี่แบบว่าเราจะไปเก็บเห็ดปวกทายคลิปได้แบบนี้เนาะ
เอาก็จะไปเก็บได้
เอาไปยังสิไปบ่ได้ โอ
เสียดายเล้ย
ยก็อืมก็ใส่ถุงมือตัวเห็นเรียกว่างามๆก็ถือขวดเห็ดปวก
อืม
กะสิมาน
ตัวเฮ็ดสิออกก็สิเศร้าแล้วล่ะ
กะสิมานอยู่
เอาไปยังไหนก็ตาตาว่าหันได้ตอบอยู่เด้
โทรศัพท์ไผ โทรศัพท์ผู้ใด
ไปยังก่อน
ตาตาคือว่าตอบ
ไปไหนก็บ่หันตอบหมู่อยู่เด้
งอนกันกับแฟนหายหรือยังน้อ
ตักน้ำมากินได้อ้วน
เอ้า
เพชรล่ะ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
น้องพลอยงอนกันกับแฟนหายหรือยังน้ออ๋อใส่หัวใส่หัว
อยู่บ้านแม่จ้า บ่ได้เฮ็ดหยังจ้า
มาท่านบอกกันเป็นวอมาท่านบอกกันเลยแต่จะมาขึ้นเป็นวอนั่งคนละหม่องเป็นวอ
อืมนั่นน้ำกัน
จ้าหั่นล่ะ
หลานนั่งกับไผ
นั่นน้ำพอ
เป็นหยังสิมาพี่เธอ
หลานนั่งกับพ่อแม่นอนอยู่ไสบ้าน
แม่ก็นอนกับหลา
เออ
โอเค โอเค
ตื่นเช้ามากินข้าวด้วยกันไหมเออพ่อมาแต่สอบเป็นบ่เอ
โอเค
ไอพ่อมาหน้าตา
อ
เออเออแล้วสิเหมาไปเอฟ
เศร้ามาจบให้
บ่แม่นดอกก็จะว่าแต่เช้าแท้ผู้ใดเป็นคนหนึ่งเขาพ่อบ่
เอา
พอ
อืมพ่อหนึ่งเขาแล้วพ่อกันนี้บ่
อิหยัง
เดี๋ยวหนู
เป็นหยัง
อืม
แม่ก็นอนเป็นหมู่หลานเด้
ถึงถึงตอนนี้ยังไม่ได้คุยกันเลยเป็นบ่เออ
โทรถามไม่คือ
ที่หลานเขาแบบตอบทุกคำถามเลยลูก
น่าจะไล่สดบ่
หนูเก่งมากเลยลูก
โอ้ยแซ่ซอยบ่ได้เลย
อืมพี่น้องมาเริ่มชอบแต่ที่บอกว่าคือกินมาปากว่าจริงครับ
เที่ยงบ่ล่ะลูก
กันเมื่อเที่ยงไปแล้วกันจะว่ากันเด้อพี่น้องมือกล่องมือโปร
เมื่อโปรดแล้วพี่หยัง
น้องพลอยเป็นมือกล้องนะคะ
แกนตอบ
เอาบ่
แบบมือใหญ่นะ
บ่ปูตะมือจักหน่อยปูฮอดปากเด้
สิปูฮอดปากอีหลีล่ะโอ้ยแซ่บอีหลีอืมเอา โอ๊ยปากใหญ่หลายปากกันเห็นจนติดเลย
ทำไมน้อง
โอ้แม่นแม่บอกผิดแม่บอกผิด
อืม
หมายถึงจังไหนเหรอโอ้บ่ทันเหรอเนาะ
เก่งเก่งเก่ง
อืม
ไม่เย้า
โอ้อ้วนบ่ปากบ่ติงเลยอ้วน
หอมเลยเหรอ แล้วพี่ก็จะถามว่าผัวไปสายผัวบ่อยู่ผัวไปเฮ็ดเวียกผัวส่วนอยู่หมดเช้าบ่ไปถ่ายคลิปบอกว่าซั่น
ย้อย
บ่าวนอนหน้ากับจุดนะ
แม่ต้อมบอกให้ไปถ่ายคลิปวัดไปวัด
พี่น้อง
ไปตกปลาไทย
โอ้ยตบปันท้ายบ่มื้อนี้
เออ
อุ๊ย
ก็ตบอยู่มันบ่
วันจันทร์ที่ว่าอันเบิดเบิดมันเครื่อง
เออเขาเจ้าตกอยู่
ไปบ่เฮาไปบ่อือ
อิหยังบ่
ไปแล้ว
แม่ต้อมกำลังสิไปนี่
อืมพี่น้อง
จีไป
ไป
อ่ะ
หด
เว้นแน่
จีไปหดน้ำพ่อโกน้ำ
สำหรับคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องโอ๊ตเยาว์ ชาแนลด้วยนะคะ แล้วก็ช่องทีมงานทุกทุกๆคนแล้วก็อย่าลืมเข้าไปกดติดตามทางโอ๊ดเยาแฟนเพจเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ว่ามีอย่างไรโอ๊ตบอยูว่ามีผู้ถ่ายคลิปให้กันเลยเด่นน้องพลอยคนสวยถ่ายคลิปให้นะคะ
จ้างอะไรลูก
น้องพลอยแม่เพน
แน่
อืม
สำหรับคลิปนี้ไว้สำนีแล้วก็พี่น้องพอกันไม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ